สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระ ทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม พบเจอกันแบบนี้ทุกๆวันนะครับ กับรายการที่มีสาระ เพื่อจะนำสาระความรู้มาพูดคุยกับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ขาดส่ง เงินสมทบประกันสังคม ยังได้รับเงินชราภาพ คืน ยังได้รับเงินสงเคราะห์บุตรหรือไม่อย่างไร เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน เป็นเรื่องใกล้ตัวของคนประกันสังคม หรือผู้ที่ใช้แรงงานโดยตรง ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้จะต้องทำความเข้าใจ จะต้องรู้ต้องทราบ ต้องทำความเข้าใจกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินชราภาพ หลายคนหลายท่านไม่ค่อยเข้าใจ หลายคนหลายท่านไม่ทราบ หลายคนหลายท่าน ไม่ค่อยรู้เรื่องของสิทธิ์ เงินชราภาพ ว่า หากผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีนายจ้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่สมัครใจโดยการส่งเงินสมทบด้วยตนเอง ทุกๆเดือน หากส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2541 เป็นต้นไป ผู้ประกันตน ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 39 จะได้รับเงินกรณีชราภาพคืน เป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพ เป็นเงินบำนาญชราภาพ ทุกท่านทุกคนตามเงื่อนไขที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดกันนะครับ และประเด็นเรื่องของการขาดส่งเงินสมทบประกันสังคม จะทำให้ผู้ประกันตนไม่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาท และไม่ได้รับเงินกรณีชราภาพ เงินบำเหน็จเป็นก้อนชราภาพเงินบำนาญชราภาพรายเดือน มีคนเล่าให้ฟัง มีคนบอกว่า จะไม่ได้รับสิทธิ์ กรณี2กรณีนี้ จากประเด็นคำถามนี้ ก็เกิด ประเด็นขึ้นมาถามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านทางช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคม แล้วก็มาฟังคำตอบให้ชัดกันนะครับสำหรับประเด็นนี้ ขอแยกตอบเป็น2ประเด็น ประเด็นแรกประเด็นที่1เรื่อง หากไม่ได้ส่งเงินสมทบประกันสังคม ผู้ประกันตนจะไม่ได้รับเงินสงเคราะห์บุตรนั้น หากเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีนายจ้าง การไม่ได้ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมมีเหตุผลเดียวเท่านั้นก็คือ เหตุผลที่ฝ่ายบุคคลได้ทำการแจ้ง ผู้ประกันตนออกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จากระบบประกันสังคม หรือแจ้งออกด้วยแบบฟอร์มเอกสารสปส 6-09 ไม่ว่าจะเป็นเหตุผล การแจ้งออกด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม จะทำให้ผู้ประกันตนขาดส่งเงินสมทบทันที หรือสิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตน สิ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนทันทีเช่นกัน กรณีนี้ผู้ประกันตนที่ยังได้รับเงินสงเคราะห์บุตร นะครับต่อเนื่อง นะครับยังได้รับบุตรต่อเนื่อง จนบุตรอายุ ยังไม่ถึง6ขวบ ลูกยังไม่ถึง6ปีบริบูรณ์ เงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้จะหยุดจ่ายก่อน ในกรณีที่ผู้ประกันตนไม่ได้เป็นผู้ประกันตนพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จนกว่าจะมีการแจ้งเข้าเป็นผู้ประกันตน มาตรา 33 ใหม่ และที่สำคัญในกรณีที่มีการแจ้งเข้าการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ใหม่ จะต้องมีการแจ้งเอกสารขอยื่นใช้สิทธิบุตรคนเดิม หรือมีการส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 39 ใหม่ ส่งเงินสมทบด้วยตนเองเดือนละ 432 บาทเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ ก็จะทำ จ่ายโอนผ่านบัญชีเช่นเดิม ส่วนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 หากไม่ได้ส่งเงินสมทบ 1 ถึง 2 เดือน เน้นนะครับ ผู้ประกันตนมาตรา 39 หากไม่ได้ส่งเงินสมทบ 1 ถึง 2 เดือน ยังได้รับเงินสงเคราะห์บุตรอยู่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่า ถือว่ายังไม่ได้ขาดจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แต่ผู้ประกันตนมาตรา 39 หากขาดส่งเงินสมทบ 3 เดือนต่อเนื่องกันติดต่อกัน หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบ 9 เดือน ภายใน 12 เดือน เงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้ประกันสังคมจะไม่ได้ทำการจ่าย จะหยุดจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรให้กับผู้ประกันตนมาตรา 39 ก่อน เพราะถือว่า ผู้ประกันตนมาตรา 39 ขาดจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 โดยปริยาย ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 39 จะต้องกลับ เข้าไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ใหม่ และต้องให้ฝ่ายบุคคลทำการแจ้งการใช้สิทธิ์บุตรคนเดิม เงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้จึงจะจ่ายปกติกันนะครับ สำหรับการขาดส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 33 ผู้ประกันตนที่มีนายจ้าง หรือฝ่ายบุคคลมีการแจ้งออกจากระบบประกันสังคม และขาดส่งเงินสมทบ 3 เดือนต่อเนื่องขาดส่งเงินสมทบ 9 เดือนภายใน 12 เดือน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ที่ประกันสังคม กำหนด ผู้ประกันตนหลายคน หลายท่านมีความกังวลว่า ในกรณีนี้จะไม่ได้รับเงินชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพคืน นะครับหลายคนมีความกังวลมากๆเลยสำหรับกรณีนี้ ที่ขาดส่งเงินสมทบ ที่ไม่ได้ส่งเงินสมทบ นะครับหรือแม้กระทั่งทิ้งช่วงส่งเงินสมทบส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องกันก็ตาม นะฮะ เงินกรณีชราภาพตรงนี้ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 ท่านจะได้รับเงินกรณีชราภาพคืนทุกบาททุกสตางค์ ในกรณีที่ท่านส่งเงินสมทบน้อยกว่า180 เดือน 180 งวดจะได้รับเงินเป็นก้อนเงินบำเหน็จชราภาพ นะฮะทั้งผู้ประกันตนมาตรา 33 มาตรา 39 แต่ถ้าหากส่งเงินสมทบ เกิน180 งวด ครบ180 งวด ผู้ประกันตนไม่ว่าจะมาตรา 33 มาตรา 39 จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับการขาดส่งเงินสมทบ ไม่เกี่ยวข้องกับ การพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 39 แต่ ผู้ประกันตนจะต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์เท่านั้นถึงจะไปขอ เบิกเงินชราภาพคืนได้ที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ซึ่งสำนักงานประกันสังคมก็จะคืนเงินชราภาพ ให้กับผู้ประกันตนตามปกติทุกบาททุกสตางค์ ไม่มีการหักใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการหัก เงินทดแทนการขาดรายได้ที่ได้รับมาก่อน ไม่มีการหัก เงินกรณีว่างงานที่ได้รับมาก่อนหน้านั้น ไม่เกี่ยวข้อง นะครับ หวังว่าคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนหลายคนหลายท่านที่มีประเด็นคำถามเข้ามาไม่ว่าเรื่องของเงินสงเคราะห์บุตรในกรณีที่ผู้ประกันตน ขาดส่งเงินสมทบ นะครับ 1-2 เดือนยังได้รับเงินสงเคราะห์บุตรสำหรับการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับ อันนี้น่าจะกระจ่าง ท่านสามารถสแกน QR Code ด้านบนที่ท่านเห็น QR Code ด้านบนท่านสามารถสแกนได้เลย เพื่อท่านจะเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบประกันสังคมกับช่อง YouTube HR Channel ได้เลย ท่านเห็น QR Code ด้านบนสแกนได้เลย โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสแกนท่านจะเป็นสมาชิกเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบสิทธิประกันสังคมกับช่อง YouTube HR Channel ท่านถามมาแอดมินจะตอบ ทุกๆคำถาม ซึ่งปัจจุบันนะครับมีสมาชิกในกลุ่มทั้งหมด 580 กว่าคนแล้ว หากท่านสงสัยเรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม โดยเฉพาะเรื่องของเงินชราภาพท่านสามารถสแกน QR Code ด้านบนได้เลย สแกน QR Code ด้านบนเพื่อเข้าร่วมไลน์กลุ่มถามตอบประกันสังคมกับช่อง YouTube HR Channel ท่านจะได้รับคำตอบ อย่าลืมสแกน QR Code นะครับ และที่สำคัญหากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ด้านมุมขวาล่างที่ท่านเห็นเป็นตัวสีแดงๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube HR Channel ช่องหลักแล้วก็อีกหนึ่งช่องช่อง YouTube คนทำงาน HR กับสิทธิประกันสังคมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ